ฉนวนกาซาเป็นดินแดนหนึ่งที่อยู่ภายใต้การปกครองของชาวปาเลสไตน์แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการรับรองอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์จากนานาชาติก็ตามสภาพความขัดแย้งกับอิสราเอลเป็นเวลาหลายสิบปีส่งผลให้ฉนวนกาซากำลังกลายเป็นดินแดนที่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยหากไม่ได้รับการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานปัจจุบันฉนวนกาซายังคงถูกอิสราเอลปิดล้อมเส้นทางเข้าออกซึ่งเป็นมาตรการที่รัฐบาล
The Israeli authorities started applying increasingly tighter restrictions on Palestinian workers crossing from Gaza into Israel
อิสราเอลประกาศใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า และยิ่งเข้ม งวดมากขึ้นเมื่อฮามาส กลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงชาวปาเลสไตน์ได้รับเลือก
after the start of the Second Intifada in two thousand.
ตั้งและกุมอำนาจการปกครองฉนวนกาซามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
In the past year and a half, complete ban has been put on all workers from entering Israel,
โดยรัฐบาล อิสราเอลอ้างถึง ความจำเป็นในการ ป้องกันการ โจมตีจากกลุ่มฮามาส
and the only point Throughout Gaza, there are people still living in tents because they cannot rebuild their homes.
ตามรายงานฉบับ ล่าสุดของสหประชาชาติหรือยูเอ็น โครงสร้าง พื้นฐานในด้านสาธารณสุขการศึกษา ไฟฟ้า น้ำประปาและระบบกำจัดของเสีย
Subhi, the mother of six children,
ภายในฉนวนกา
like many others in the camp,
ซากำลังจะประสบปัญหา ไม่สามารถ
wants her children to live in dignity everyone deserves.
รองรับประชากร ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มจาก หนึ่งล้านหกแสน คนในปัจจุบัน เป็น สองล้านหนึ่งแสน คนในปี
eighty percent of people living here
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตัวเลขดังกล่าว จะทำให้ความหนาแน่นของประชากรอยู่ที่
depend on food aid.
ห้าพันแปดร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร
Electricity cutoffs are a permanent issue in Gaza
จากเงื่อนไขดังกล่าวทำให้ ยูเอ็นประเมินว่าภายในปี
and become a major worry during exams.
สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ทางการกาซาจะต้อง ดำเนินการเพิ่มจำนวนโรงเรียนอีก
Every house in Gaza encounters lack of light for ten hours
สี่ ร้อยสี่สิบแห่ง เพิ่มจำนวนเตียงในโรงพยาบาลอีก
due to the lack of fuel.
แปดร้อย เตียง รวมถึงแพทย์อีก หนึ่งพัน คน และขณะนี้ประชาชนในกาซาก็กำลังประสบปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัย
The industrial sector is almost completely destroyed. Farmers cannot export their goods.
นอกจากนี้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าชั้นหินอุ้มน้ำใกล้
Families are in desperate need of
ชายฝั่งซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดเพียงแห่งเดียวของกาซาก็อาจจะ
in order to survive.
ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป
seventy-five million liters.
ในด้านการคมนาคมฉนวนกาซาไม่มีทั้งท่าเรือและท่าอากาศยานทางด้านเศรษฐกิจก็จำเป็นต้องพึ่งพาเงินบริจาคจากต่างชาติและต้องลักลอบขนส่งสินค้าผ่านทางอุโมงค์ที่เชื่อมต่อกับชายแดนของอียิปต์ นายแม็กซ์เวลล์เกลาดผู้ประสานงานด้านมนุษยธรรมของสหประชาชาติในดินแดนปาเลสไตน์เรียกร้องให้นานาชาติช่วยกันบริจาคเงินช่วยเหลือประชากรกว่าร้อยละแปดสิบของกาซาที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้พร้อมกับชี้ให้เห็นว่าพื้นที่เขตเมืองภายในฉนวนกาซาไม่สามารถอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยวในสภาพที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมากาซาจะมีเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นแต่รายงานของ ยู เอ็น ฉบับนี้ลงความเห็นว่าเศรษฐกิจของกาซาไม่มีความยั่งยืนโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อัตราการว่างงานในกาซาอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเก้า และเพิ่มสูงขึ้นมาโดยตลอดโดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงและเยาวชนและขณะนี้ข้อมูลทางเศรษฐกิจก็แสดงถึงตัวเลขการขาดดุลที่สูงกว่าช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนการลำเลียงสินค้าผ่านทางอุโมงค์ระหว่างฉนวนกาซากับประเทศอียิปต์ก็เพิ่งถูกโจมตีและทำลายโดยกองทัพอียิปต์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุการณ์โจมตีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอียิปต์ในเขตซีนายซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับฉนวนกาซา เจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น ชี้ว่าอุปสรรคสำคัญในการแก้ไขวิกฤตดังกล่าวอยู่ที่การปิดล้อมฉนวนกาซาและปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่มักใช้ความรุนแรงตอบโต้กันรวมไปถึงความขัดแย้งภายในชาติของชาวปาเลสไตน์อีกด้วย